สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำ ครับวันนี้ ผมจะพามาดูสาระดีๆ พอที่จะเป็นแนวทางให้กับท่านหรือชี้แนะให้กับท่านเพื่อที่จะซ่อมและดูแลปั๊มน้ำของตัวเองได้นะครับผม ในกรณีเวลาเราใช้น้ำมันจะมีน้ำปนอากาศออกมาเป็นช่วงหรือเป็นจังหวะมันจะฟุบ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 นะครับมีสายยางก็จะสะบัดตีเราเลยนะครับ สายฝักบัวให้ระวังเลยครับมันจะฟุบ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 แล้วมันจะหลุดออกมาจากที่ล็อกของเขานะครับ อันนี้คืออันตรายนะครับให้รีบดูและให้รีบตรวจเช็คให้รีบตรวจเช็คตรง Air Charger นะครับฮิตาชิมิตซูรุ่นถังกลมในลักษณะเดียวกันหมดนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเป็นตัวอย่างก็คือปั๊มมิตซู155นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นลักษณะไหนดูดน้ำไม่ขึ้นอาการเป็นแบบนี้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาไปดูครับคุณลูกค้าท่านยกมาดูดน้ำไม่ขึ้นบางครั้งดูดขึ้นแล้วมันมีลมปนอากาศออกมา เขาก็เลยยกมาให้ปรีชานะครับปรีชาบอกว่าโอ้ตัวอัดอากาศเสียนะครับเขาก็บอกว่าซ่อมได้ไหมซ่อมให้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยน้อยเงินทองมันน้อย ได้ครับผมปรีชาได้ทั้งนั้นครับจะเปลี่ยน ครับตอนนี้เราก็มาเทส น้ำกันนะครับผมมีลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับเป็นปั๊มมิตซูดูดน้ำไม่ขึ้นครับผมเครื่องร้อนมาดูดไม่ขึ้นลักษณะไหนนะครับตอนนี้เรามาเทสกันดูก่อน ลองเปิดเครื่องครับผม ดูระดับน้ำออกมันจะไม่เสมอนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูดขึ้นมาแล้วมันเป็นช่วงเป็นบางช่วงนะครับ เวลาน้ำมันขาด นี่ครับเห็นไหมมันจะฟุบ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 เนี่ย มันจะมีอากาศออกมาด้วยเห็นไหมครับมันจะฟุบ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 ในลักษณะนะครับเวลาเราใช้น้ำ แล้วน้ำมันจะออกตามท่อหรือตามสายมันจะมาตามก๊อกที่บ้านเราอ่ะมันก็จะฟุบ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 มันมีน้ำปนอากาศออกมานะครับ อันนั้นเบื้องต้นในลักษณะที่ว่าตัว Air Charger เสียหรือตัวอัดอากาศตัวนี้แหละครับตัวนี้ ของมิตซูนะครับผมถ้าเกิดเป็นฮิตาชิมันมีห้อยอยู่ด้านข้างนะครับเป็นตัวสีเทาๆจะเป็นฮิตาชินะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเลยในลักษณะ น้ำมันปนอากาศออกมาภายในก๊อกบ้านเรานะครับเปิดน้ำใช้มันก็จะฟุบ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  ให้มองตัวนี้เป็นหลักนะครับผม ดังนั้นไปเรามาดูวิธีการครับผมหมุนเลยครับเบอร์14มาเลยอุปกรณ์ของเราครับเบอร์14หมุนเลยครับตามเลย ตามช่างเลยครับผม ปึ๊บเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือลักษณะที่ว่าในการซ่อมนะครับ เราต้องหมุนออกมานะครับ ออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผม ลักษณะนี้เหมือนกันหมดนะครับผม ก็จะมีลูกยางอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเปลี่ยนซ่อมกันนะครับ พอ เรามาแกะดูกันนะครับผม ตรวจสอบดูกัน นี่ครับวิธีการแกะนะครับ ตั้งขึ้นหน่อยครับตั้งให้ ครับ ผมขอขอบคุณครับผู้ติดตามและผู้ที่ให้กำลังใจทุกท่านนะครับผมในช่อง ปรีชาปั๊มน้ำนะครับผู้ที่เอาความรู้เล็กๆน้อยๆพอเป็นแนวทางพอเป็นพื้นฐานให้กับท่านนะครับเพื่อที่จะมองงานซ่อมงานของท่าน ในยามที่ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งปรีชาปั๊มน้ำ ก็เอาแต่ เทคนิคดีๆสาระดีๆพอชี้แนะพอเป็นแนวทางให้กับท่าน ท่านจะได้มองขยายความออกไปอีกว่า น่าจะดีกว่าปรีชาอีกนะเรา คือแนวทางมีแล้วอาจารย์ปรีชาก็ท่านสอนแล้วแนวทางมีแล้วเราก็ทำตามขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงขยายความออกไปยิ่งดีเลยครับผมเพราะปรีชาปั๊มน้ำยิ่งชอบเลยนะครับ ท่านจะได้ใช้น้ำได้ในวันนั้นนะครับ นี่ครับ เวลาในการแกะ อันนี้เป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับผมประมาณ6ตัวหรือ7ตัวมานั้น6ตัว7ตัว8ตัว <laughs> นะครับ หมุนน็อตออกมา หมุนน็อตออกมาให้หมดนะครับผม แล้วลูกวาล์วอยู่ตรงไหนครับชี้ดูหน่อยลูกวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกวาล์วอยู่ตรงนี้ตรงนี้ห้ามไปยุ่งนะครับผมยุ่งไม่ได้นะครับยุ่งแล้วจะมีปัญหาทันทีเลยนะครับห้ามหมุนออกห้ามเอาออกมาทำความสะอาดห้ามนะครับผมเพราะมันเป็น ซีลยางแล้วจะพาให้มีปัญหานะครับถอดซ่อมต่อเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ลูกวาล์วห้ามหมุนออกมาห้ามทำความสะอาดหรือห้ามแกะนะครับเพราะมันจะเป็นตำหนินะครับ ตรงข้ามไปเลยครับ เราต้องใช้ครีมจับ นะครับเพื่อมันจะได้แน่นนะครับจะได้แน่นเสมอเสมอ คือเรา เอาแน่นฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้ว เราก็ รอบข้างก็ได้ครับผม ในที่การที่เราจะหมุนน็อตในตัวต่อไป แต่อันดับแรกเราต้อง ตรงข้ามกันนะให้แน่นก่อน มันจะได้เป็นยึดหลักมันจะได้แน่นแบบเสมอตัวนะครับ ตอนนี้หมุนน็อตออก หมดทุกตัวแล้วนะครับ หงายขึ้นเอาหงายขึ้นก่อนหงายขึ้นปึ๊บหงายขึ้นมาครับค่อยๆเปิดปึ๊บ เห็นไหมครับ ปกติอยู่อย่างนี้ครับผม นี่นะครับ จับ เดี๋ยวลองครอบๆลองดู ลักษณะอยู่ลักษณะนี้นะครับเอาดึงขึ้น ดึงขึ้นเอาสปริงอยู่ตรงไหน สปริงลักษณะเขาอยู่แบบนี้นะครับผม ลักษณะมันจะครอบลงมาแบบนี้นะครับโอเคเอาขึ้น ถอดสปริงมา โอเคงั้นทีนี้เราหมวกออกเลยครับผม ปึ๊บแยกชิ้นออกแยกชิ้นออกมาปึ๊บเห็นไหมครับมันจะมีลูกยาง ตัวนี้ต้องเอาออกด้วยออกเลยดึงปึ๊บมันจะมีตัวล็อกครับเรียกว่าล็อกรูอยู่นะครับ ไหนดูแผ่นยางสิ เสียแล้ว
มันมีรูเล็กๆนี่รูมันเล็กๆ
มันมีรูเล็กๆอยู่ ด้านข้างนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่ามันเสียแล้วอากาศมันเข้าได้นะครับเปลี่ยนทิ้งตอนนี้เราตัวใหม่ลงครับ ตัวใหม่นะครับเอาลงเข้าไปเลยครับผม เข้าก่อนปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือวิธีการซ่อมนะครับผมเปลี่ยนยางนะครับ เอาสปริงลง ปึ๊บ ฝาครอบลง ปึ๊บครับผม หงายขึ้นปึ๊บ ปั๊บนั่นแหละ ใส่น็อตให้ขนานกันนะครับ ใส่ขนานกันนะครับ ต้องใส่ขนานกัน น้ำหนักเวลาเราหมุนเข้าถึงจะเท่ากันนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราใส่เรียงข้าง ไม่ได้นะครับผมน้ำหนักจะลงไม่เสมอกันมันมีปัญหานะครับ อันนี้คือในการซ่อมนะครับผมเรียกว่าชุดซ่อมนะครับแต่ถ้าเกิด มีขายทั้งชุดเปลี่ยนทั้งชุดยิ่งดีนะครับผม ถึงจะไม่มีปัญหาในการใช้งานในครั้งต่อไปแต่ถามว่าชุดซ่อมแบบนี้ถามว่ามีโอกาสมีอีกไหมเป็นอีกไหมน้ำจะดูดไม่ขึ้นอีกไหมมีครับผม มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับ แต่ถ้าเกิด เรามีปัจจัยมีตังเราก็เปลี่ยนตัวใหม่จะชัวร์กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี เศรษฐกิจแบบนี้เศรษฐกิจขัดข้องแบบนี้การเงินหาเปิดเครื่องหาลำบาก เราก็ซ่อมนะครับผม เปลี่ยนยาง ตัว Air Charger นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมในดูที่ โอเค หมุนเข้าเลยครับทีนี้ เข้ากันเลยนะครับ ฮิตาชิก็เหมือนกันนะครับผมในลักษณะซ่อมมันจะมีน็อตอยู่ด้านข้างเราก็หมุนออกมาเหมือนกันเลยนะครับทำในลักษณะคล้ายกันหมดเลยนะครับฮิตาชิ นะครับ ทีนี้เราเทสน้ำเลยครับ ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ไม่ต้องไปล่อน้ำไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับเดี๋ยวน้ำจะดูดของเขาเองนะครับเพราะว่าแผ่นยางดีแล้ว นะครับ ลองปิดเทสน้ำครับ ตอนนี้ปิดเทสน้ำอยู่นะครับ ตอนแรกมันจะมีน้ำปุ๊บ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  ออกมานะครับ ตอนนี้ปั๊มตัดแล้ว เปิดน้ำ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับน้ำมันจะนิ่งนะครับผม มันจะไม่ฟุบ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 เป็นอย่างตอนแรกนะครับ อันนี้แหละที่ลูกค้าเขายกมาเพราะเขาต้องการอยากรู้ว่าเป็นที่อะไรสาเหตุอะไรนะครับ แรกๆเลยนะครับ เวลาเราใช้น้ำมันจะมีน้ำปนอากาศออกมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผม ให้ดูตัว Air Charger เป็นหลักนะครับ2วิธีการก็คือ1เราเปลี่ยนตัว Air Charger ใหม่ทั้งตัว2วิธีการซ่อมนะครับผมซ่อมก็อย่างที่ปรีชา ทำให้ดูอย่างเมื่อกี้อย่างช่างปรีชาทำให้ดูเมื่อกี้นะครับผม วิธีการซ่อมนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนใหม่เราก็หมุนตัวนี้ออก ฝาครอบ ตรงนี้สายอัดอากาศเนี้ยออกก่อนแล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกแล้วตัวใหม่ลงนะครับอันนี้คือเปลี่ยนตัวแต่เกิดเราซ่อมเราก็ต้องถอดแยกประเด็นอย่างที่ปรีชาทำให้ดูนะครับ ปิดน้ำ ตอนนี้ปั๊มตัดแล้วนะครับ ครับผมก็ ฝากไปด้วยครับผมสาระเล็กๆน้อยๆจากปรีชาปั๊มน้ำเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราสามารถทำเองซ่อมเองดูแลเองภายในบ้านเราได้นะครับ ครับดูแล้วก็พอเข้าใจเนาะในลักษณะน้ำปั๊มน้ำดูดน้ำไม่ขึ้นมันจะมีลักษณะ แบบนี้แหละครับแล้วก็เวลาดูดขึ้นแล้วจะมีน้ำปนอากาศออกมาเป็นบางจังหวะฟุบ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 คือลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดอาการพวกนี้จะเป็นไปนานๆแล้วปั๊มจะดูดน้ำไม่ขึ้นแล้วตัวมอเตอร์ของปั๊มจะร้อนน้ำจะร้อนและตัวมอเตอร์จะร้อนให้ระวังนะครับผมเดี๋ยวตัวปั๊มจะมีปัญหานะครับดังนั้นถ้าเกิดอาการในเบื้องต้นของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับในลักษณะดูดน้ำไม่ขึ้นมันก็จะ พอมันดูดขึ้นแล้ว มันจะมีน้ำปนอากาศออกมาเป็นบางช่วงเป็นบางจังหวะมันจะฟุบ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 เวลาใช้น้ำนะครับดังนั้นวิธีการซ่อมและตรวจเช็คในเบื้องต้นของปรีชาที่พาทำ หรือตรวจเช็คอย่างช่างของผมเนี่ยพาแกะพาซ่อมเนี้ยทำตามได้เลยนะครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำได้หรือคุณลูกค้าที่สนใจดูคลิปหรือคอยติดตามปรีชาอยู่เนี่ยคอยดูข่าวสารในช่องของปรีชาปั๊มน้ำเนี่ย ท่านสามารถทำได้และซ่อมได้ตรงจุดนี้แน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมีสาระดีๆเทคนิคดีๆพอเป็นแนวทางและเบื้องต้นให้ท่านนะครับแล้วท่านก็สามารถตรวจเช็คทำด้วยตัวเองในตอนนั้นได้กันเลยนะครับทางพ่อบ้านแม่บ้านนะครับผมก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปรีชาปั๊มน้ำก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ